เกมใหม่สุดแนวจากค่าย arkane studios เจ้าของผลงานอย่าง Prey และ Dishonored ซึ่งผมเคยทำรีวิวไปแล้ว สามารถกดเข้าไปดูได้ตรงนี้เลย พล็อตหนังสุดฮิตอย่างการติดอยู่ใน Loop เวลากับแนวเกมอย่าง roguelite ก็ดูจะเป็นอะไรที่เข้ากันได้ดี อยากรู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง มารับชมรีวิวกันได้เลยกับเกม Deathloop ในเกาะ Black Reef ได้มีกลุ่มนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง รวมตัวกันทำการทดลองสร้างปรากฏการณ์ Time Loop ทำให้ทุกคนที่ติดอยู่ใน Loop จะใช้เวลาวันเดิมซ้ำวนไปวนมาเรื่อยๆ โดยไม่รู้ถึงการมีอยู่ของปรากฏการณ์นี้ เพื่อที่พวกเขาจะได้มีชีวิตเป็นอมตะ และปาร์ตี้กันได้ทุกคืน เรารับบทเป็นโคลไม่รู้ว่าเป็น Loop ที่เท่าไหร่แล้ว จู่ๆโคลก็เริ่มระลึกถึงเหตุการณ์ใน Loop ก่อนหน้าได้ เขาได้ออกสำรวจไปเรื่อยๆ จนได้ข้อมูลดังนี้ ถ้าเขาตายเขาจะตื่นมาในตอนเช้าที่หาดเดิม ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในแต่ละวันจะเหมือนเดิม ถ้าเขาไม่ได้เข้าไปแทรกแซง การจะหยุด Loop นี้ได้ เขาต้องฆ่า Visionary หรือขาใหญ่ทั้ง 8 คนบนเกาะนี้ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะยังมีตัวเอกอีกคน จูเลียนาจะเป็นตัวละครอีกคนที่รับรู้ถึงการมีอยู่ของ Loop แต่เป้าหมายของเธอไม่ใช่การหยุด แต่เป็นการปกป้องมันทำให้ทั้งสองคนต้องเป็นศัตรูกันอย่างไม่มีทางเลือก การเล่าเรื่องแบบเกมคือจุดแข็งของเกมจากค่ายนี้ ยิ่งโดยเฉพาะเกมนี้ที่เนื้อเรื่องกับ gameplay แทบจะแยกจากกันไม่ออก การรู้เนื้อเรื่องเพิ่มเติมก็เหมือนการเพิ่ม progression ในส่วนของ gameplay การตามสืบข้อมูล การอ่านเอกสารเพื่อให้เข้าใจเรื่องราวในเกาะนี้ จึงจำเป็นมากๆ และข้อมูลทุกอย่างที่เรารู้ก็จะได้รู้ไปพร้อมกับโคลเลยเหมือนว่าตัวเอกของเกมก็คือตัวผู้เล่นเองนั่นแหละ และความสัมพันธ์ของโคลกับจูเลียนาจะไม่ได้ดูเป็นคู่แค้นคู่อาฆาตกันขนาดนั้น เพราะในโลกใบนี้ก็เหมือนจะมีแค่เขาสองคนที่คุยกันรู้เรื่อง ความสัมพันธ์จะดูเป็นคู่ปรับและเพื่อนไปในเวลาเดียวกัน บทพูดและการพัฒนาความสัมพันธ์ของสองตัวละคร ก็เป็นอีกหนึ่งความบันเทิงของเกมนี้เลย โดยรวมแล้วถือว่าโครงเรื่องน่าสนใจ มีความน่าค้นหาเหมือนหนังนักสืบ และมีตอนจบแบบที่พอจะคาดเดาได้ไม่ยาก
Seriously, there's no off button?
No, it's a safety feature.
Deathloop เป็นเกม Action ลอบเร้นในมุมมองบุคคลที่ 1 ในเกมจะมี 4 ด่าน 4 ช่วงเวลา ที่ผู้เล่นจะต้องจดจำมันให้ดี เพราะเราจะได้วิ่งวนอยู่ในนี้เป็น 10 รอบแน่ ถึงขนาดแผนที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็เต็มไปด้วยรายละเอียด ทางเข้าทางออกระนาบต่ำสูง การหาทางเข้าออกการแก้ปริศนาทำมาได้ดีมาก มาตรฐานเดียวกับเกมอย่าง Dishonored เลย ในแต่ละช่วงเวลาของเกมนี้ ทุกสถานที่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามไทม์ไลน์ บางอาคารอาจจะเข้าได้ในเวลานี้เท่านั้น หรือบางสถานที่ก็ถูกจัดเป็นสวนสนุก หรือจัดปาร์ตี้ในตอนกลางคืนทำให้ถึงจะเป็นสถานที่เดิมแต่คนละเวลา ก็ไม่รู้สึกเบื่อ เพราะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะ โดยเราจะมีอิสระในการสำรวจมาก จะเริ่มจากตรงไหนจบตรงไหนก็ได้ในแต่ละวัน เกมจะไม่ได้มีเส้นเรื่องบังคับ อยู่ที่ว่าเราจะเจอเบาะแสชิ้นไหนก่อน และเกมจะค่อยๆให้เราตามเบาะแสเหล่านั้นไป การเก็บเอกสารการสังเกตจึงเป็นอะไรที่สำคัญมาก ถ้าไม่อ่านอะไรเลย แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเล่นเกมนี้จบ เพราะถึงเงื่อนไขในเกมนี้ถึงจะบอกแค่ว่าให้ฆ่า Visionary ทั้ง 8 คน มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะใน1 loop เราออกไปสำรวจได้แค่ 4 รอบ เราจะต้องทำการสำรวจหาข้อมูลก่อนว่าตัวละครไหนอยู่สถานที่ไหนในเวลาใดบ้าง บางตัวละครอาจจะนัดเจอกันลับๆ บางครั้งก็ต้องมีการเข้าไปแทรกแซงกิจกรรมของเขา เพื่อให้เขาเปลี่ยนเส้นทางไปจากไทม์ไลน์เดิม ยกตัวอย่างเช่นเราได้ข้อมูลมาว่าจะมีการบอกรหัสเข้าประตูที่โรงงานในตอนบ่าย แต่กลายเป็นว่าก่อนเวลานัดดันมีเหตุระเบิดที่นั่น ถ้าเราต้องการข้อมูลตรงนี้ ในตอนเช้าเราก็ต้องหาทางหยุดสาเหตุระเบิดนั้นก่อน ถึงจะไปเอาข้อมูลนั้นมาได้ และถ้าใน loop ไหนเราฆ่า Visionary ไปเยอะ ในช่วงเวลาต่อมาศัตรูก็จะโหดขึ้น ตรวจตราเฝ้ายามกันอย่างละเอียดมากขึ้น และเราก็ยังต้องรับมือกับจูเลียนาอีก เมื่อจูเลียนาบุกเข้ามาหาผู้เล่น เราจะไม่สามารถออกนอกแผนที่เพื่อจบภารกิจได้ จนกว่าเราจะทำการแฮ็กเสาสัญญาณก่อน พอเป็นจูเลียนาที่ถูกเล่นโดยผู้เล่นคนอื่น ไม่ใช่ AI ทำให้เดาไม่ถูกเลยว่าเขาจะมาไม้ไหน จะวางกับดักตั้งป้อมปืนหรือปลอมตัวเป็นใคร การบุกเข้ามาของจูเลียนาจึงเป็นอะไรที่ระทึกใช้ได้เลย ถ้าเราตายก็จะเริ่มวันใหม่ ทุกอย่างที่เก็บมาได้หายหมด แต่เกมก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น คือในแต่ละช่วงเวลาที่เราสำรวจเราจะมี 3 ชีวิต ถ้าเราตายจะเป็นการย้อนกลับไปในตำแหน่งเดิมเมื่อไม่กี่วินาทีก่อน และเกมมีระบบค่าเงินที่ใช้ในการ infuse item หรืออาวุธที่เราเก็บได้ เพื่อให้มันติดตัวไปอย่างถาวรในทุก loop นอกจากปืนและระเบิดหลากหลายรูปแบบของโคลแล้ว ก็ยังมีตัวช่วยอีกหลายอย่างที่ใช้ในการต่อสู้ พวกพลังวิเศษอย่างเช่นการ blink การล่องหน การเชื่อมโยงความเสียหาย อุปกรณ์ Hack a Magic ไว้สำหรับแฮกกล้องวงจรปิด ป้อมปืน หรือประตูที่ล็อกอยู่ trinket ที่ใช้สำหรับ mod เพิ่มความสามารถอาวุธและตัวละคร การเล่นแบบ 2 มือก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเกมในเครือ Bethesda จะถืออาวุธข้างหนึ่งใช้พลังวิเศษข้างหนึ่ง หรือถือปืนคู่ไปเลย เกมก็รองรับทั้งการเล่นแบบลอบเร้นและบู๊แหลก แต่ก็เตือนไว้หน่อยหนึ่งเกมมันมีระบบปืนขัดลำด้วย ก่อนเข้าทำภารกิจในแต่ละพื้นที่ ก็จะมีหน้า loadout ให้เราเลือกอาวุธปรับแต่งตัวละครก่อน ว่าเป้าหมายคืออะไร จะเข้าไปฆ่า Visionary หรือจะเข้าไปหาข้อมูลฟาร์มไอเทม curve ความเก่งของตัวละครจะไม่ค่อยสูงมาก ช่วงเริ่มเกมกับช่วงท้ายเกมจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ อาวุธที่ทำให้ผู้เล่นเก่งขึ้นจริง ๆ คือความรู้และประสบการณ์จากรอบที่ผ่านๆมาต่างหาก จะเสียอยู่อย่างหนึ่งตรงที่สุดท้ายแล้วช่วงท้ายกลับไม่ได้มีช่องทางหลากหลายในการจบเกมแบบตอนแรกที่ปูมา สุดท้ายเกมก็จะตบทางเลือกในการจบมาเหลือแค่วิธีเดียว มาดูการเล่นทางฝั่งจูเลียนาบ้าง รูปแบบการเล่นของจูเลียนาจะแบนมาก มีแค่ระบบเลเวลที่ได้ไอเทมสุ่มตอน level up และมีเป้าหมายเดียวในการเล่นเลยคือการฆ่าโคล โดยจะเป็นการบุกเข้าไปในโลกของคนอื่นแบบสุ่ม โดยจะต้องเป็น map ที่มี Visionary อยู่ใน map ด้วยเท่านั้น จูเลียน่าจะเสียเปรียบหน่อยตรงที่เราต้องเล่นกับผู้เล่นเท่านั้น ถ้าอยากจะได้ของดีให้เก่งขึ้น แต่โค้ฟาร์มของได้จากการเล่นออฟไลน์ การสุ่มส่วนใหญ่เลยจะเป็นการไปเจอกับโค้ที่ของครบแล้วมากกว่า และจูเลียน่ามีชีวิตเดียวด้วยนะ เหมือนเกมจะแค่อยากให้เราลองไปเป็นอุปสรรคกับผู้เล่นคนอื่นมากกว่า ไม่ได้กะจะให้เอาชนะอีกฝ่ายแบบจริงๆจังๆ ใครที่คิดจะเล่นจูเลียน่าก็แนะนำให้เล่นเนื้อเรื่องในส่วนของโคให้จบก่อน จะได้รู้ทางหนีทีไล่หรือเป้าหมายของโคได้ ความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาของจูเลียน่าคือการปลอมตัวเป็นใครก็ได้ใน map พวกอุปสรรคในด่านอย่างศัตรูและกับดักจะไม่ทำอะไรจูเลียน่า ข้อได้เปรียบของจูเลียน่าเลยเป็นความเร็วในการเคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆ ได้อย่างอิสระ เวลาเล่นผมเลยชอบใช้มีดและใช้ความเร็วเข้าถึงตัวให้ได้ไวที่สุดทำให้อีกฝ่ายไม่กล้าแอบอยู่กับที่ต้องเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา จนไม่ได้ระวังกับระเบิดที่วางไว้ แต่ก็อย่างว่าแหละแรงจูงใจในการเล่นจูเลียน่ามันค่อนข้างต่ำ ถ้าไม่ได้อยากไปก่อกวนชาวบ้าน ก็มีไว้แค่เล่นเพื่อปลดล็อกชุดพิเศษของทั้งสองตัวละคร แค่นั้นแหละ งานด้านภาพของเกมจะทำมาแบบกึ่ง realistic ด้วย Void Engine ตัวเดิมของค่าย ที่โดยรวมแล้วคุณภาพของกราฟิกหรือ Geometry ก็ไม่ได้ดูสวยมาก มีตัวเพิ่มความสมจริงของแสงเงาจาก Ray Tracing แต่เปิดแล้วภาพก็ไม่ได้สวยขึ้นเท่าไหร่ จอส้มกว่าเดิมเล่นยากเข้าไปอีก เกาะ Blackreef ที่เป็นฉากหลังของเกม ทางผู้พัฒนาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากบรรยากาศที่ดูลึกลับของหมู่เกาะแฟโรผสมกับหนังสยองขวัญอย่าง The Thing เลยออกมาเป็นฉากหลังที่บรรยากาศดูเป็นเกาะทดลองลับพิศวงห่างไกลผู้คน พวกศัตรูในเกมที่แต่งตัวดูประหลาดประหลาด เห็นแบบนี้ก็มีประโยชน์กับ gameplay พอสมควรเลย งาน art ที่โดดเด่นที่สุดของเกมคงไม่พ้นงานกราฟิก ที่สวยโดดเด่นและเข้ากับธีมเกมยุค 60 มากๆ การใช้สีสดๆ แค่ไม่กี่สีมาตัดกัน บวกกับรูปทรงที่เรียบง่ายเพื่อสร้างอารมณ์ นี่มันสไตล์งาน pop art ของซาอูเบะชัดๆเลย ซึ่งมันก็เข้าได้กับทุกส่วนของเกมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกราฟิก UI ในเกม พวกโปสเตอร์วอลเปเปอร์ที่ประดับตามฉาก หรือแอนิเมชัน cutscene ที่ใช้เล่าเรื่อง ได้อารมณ์หนังย้อนยุคแบบสุดๆ คุณภาพเรื่องของเสียงก็ทำมาได้ดีมาก ระดับเดียวกับพวกเกม First Person Shooter แบบ Competitive เลย ยิ่งถ้าเล่นด้วยหูฟังนะ จะแยกออกเลยว่าเสียงมาจากทิศทางไหน อยู่ใกล้หรือไกล ถ้าตั้งใจฟังดีๆ บางทีจะรู้เลยว่าโดนแอบตามอยู่ ที่บอกไปก่อนหน้าในช่วงของ gameplay ว่าจูเลียน่ามันไม่น่าเล่น เหตุผลจริงๆ คือแม่งโคตร lag lag แบบเดินไม่ไปเลย ลองดูเอาเองแล้วกัน เกมใช้ระบบ P2P ในการเล่นออนไลน์ ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่หรอกสำหรับการเล่น 2 คน แต่เกมนี้มันทำมาได้แย่สุดๆ เรียกว่ายังเล่นไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เล่น 10 เกม lag จนเล่นไม่ได้ไปแล้ว 8 เกม สาเหตุหลักมาจากการจับคู่ที่มันไม่มีการเลือกโซน ไม่ได้ค้นหาผู้เล่นที่อยู่ใกล้เคียงก่อน ถึงจะมีตัวช่วยอย่าง NVIDIA Reflex และ Low Latency Boost ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ แต่ผมก็เห็นเขาทยอยปล่อย patch ออกมาบ้างแล้วนะ ซึ่งมันก็ดีขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าสำหรับ Performance ด้านอื่น จากการเล่นมา 40 ชั่วโมงก็ยังไม่เจอบั๊กอะไรเลย สเปคขั้นแนะนำอย่างเป็นทางการ มันสูงมาก และมันก็ไม่ได้โม้เลย ทั้ง RAM CPU การ์ดจอ สเปคคอมผมเล่นได้ที่ 80-90 FPS แบบปรับสุด ดูจากขนาดแผนที่และคุณภาพกราฟิก มันไม่ควรจะต้องสูงขนาดนี้หรือเปล่า เกมที่กินทรัพยากรเครื่องหนักขนาดนี้ ก็ดันไม่มีตัวเลือกในการ benchmark คนเขาจะได้รู้ว่าเครื่องตัวเองเล่นไหวไหม แถมในหน้าปรับกราฟิกก็ไม่มีตัวอย่างแสดงในการปรับค่าต่างๆ ส่วนการตั้งค่าพื้นฐานก็มีอยู่ครบ การปรับ FOV การปรับขนาดซับไตเติล ปรับ Mapping สำรอง เกมยังไม่รองรับการใช้จอยแบบ Wireless โดยตรง UI ของเกมทำมาได้ดี ไม่มีแล้วกับ Weapon Wheel อันเดียว 20 กว่าตัวเลือก Weapon Wheel จะแยกเป็นหมวดหมู่ พลัง อาวุธ อุปกรณ์ และพวกระบบ Tracking ที่ใช้ในการให้ข้อมูลต่างๆ ของที่สำคัญสำคัญก็จะขึ้นไว้ให้ชัดเจน และการกรอกรหัสเซฟสามารถกดให้มันกรอกแบบ auto ได้ ถ้าเราเคยใส่มันมาก่อนแล้ว ไม่ต้องให้ผู้เล่นอ่านทุกอย่างจำทุกอย่างขนาดนั้น และนี่เป็นเกมแรก ๆ เลยมั้ง ที่เล่นด้วยเมาส์ 5 ปุ่มแบบ default Deathloop เป็นเกมที่คอนเซปต์ดี ทั้งเนื้อเรื่องและ gameplay แทบจะรวมเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่มีจังหวะน่าเบื่อเลยไปจนจบ แต่ก็ต้องทำใจกับ multiplayer ที่โคตรห่วย อีกทางเลือกหนึ่งของคนที่อาจจะยังไม่กล้าซื้อเกมแนวนี้เล่น ลองรอไปดูช่อง Stealth Game BR จะได้รู้เลยว่า gameplay แบบนี้มันมันได้แค่ไหน ถ้าดูจากรายชื่อเกมที่เหลือที่จะออกในปีนี้ พวกเกมเต็งๆโดนเลื่อนไปเยอะ ผมคิดว่า Game of the Year ปีนี้ Deathloop ก็มีลุ้นอยู่เหมือนกันนะ